สวัสดีจ้า พาอีหล่าไปไหว้ปู่ก่อน ก่อนสิออกไปงาน ไปไหว้ปู่กันนะ ป๊าด พี่น้อง ดอกไม้บานงามครับ มิลินไปเก็บขยะได้แล้วลูกนะ บ่คูขยะ ป๊าด ดอกไม้บานงามครับพี่น้อง
รถตัดไฟ
เออ ดอกกระดาษ ใช่ปะลูก ใช่ไหม
เห็ดนาบู
อ่ะ มิลินเปิด
เปิดประตู
มาเปิดน้ำใส่ตู้ยาได้ไหม ทีนี้ไปเอาบันไดขึ้นบันได คนมาอยู่เนาะ
เมื่อนั้นพ่ออ้วนต้องมาเปิดไฟ
อ้าว ให้ตุ่มให้เย็นกว่า มาหัวคนดูๆ มัน
ว่ากินข้าววิกบ่
ฮะ ตอนมันต้องเปิดน้ำเขา ต่อสายยางเขา ล้างตาก็ได้ ถ้ามีลิ้นล้างมันมีน้ำยาใส่ <coughs> สาธุเด้อ สาธุเด้อล่ะ สาธุ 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 สาธุเป็นบ่
สาธุ เอาพาน้องสาธุนะ
ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา นำคุ้มครอง วงหมอลำเสียงวิหคเด้อ ปู่กับย่านั่นดิ เอามือขึ้น เห็นปะ เห็นปะลูก เห็นบ่ ชามีเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ อยู่ไอ้วัดไปล่ะ ไปเบิ่งอยู่วัด ผมไปเบิ่งน้อง
เต่ามีสามตัว ไอ้เงิน ไอ้ทอง ไอ้เพชร
พระอาจารย์ พระครูเพิ่นขอเลี้ยง เพิ่นว่าเพิ่นย้านดูแลบ่ดี ก็ได้ว่าขอเอาไปเลี้ยงไว้ให้ ถ้ามื้อใดคิดฮอดหรือกลับมา เข้าบ้านแล้วอยากเอามาเลี้ยง เอาจั่งไปเอา ลุงเลยว่าเอาให้พระครูเอาไปเลี้ยงโลดซั่นนะ เพราะเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากเอาไปเลี้ยง เพราะว่ามันมีเดิ่นหลาย มีนกยูง มีกระรอก มีกระแต เนาะ
มีหมา
พี่อายมาป่ะนี่ เอาก็เห็นพี่อายขึ้นรถมากับยานี่เอง แสดงว่าวันคืน เออ เออ
สาธุ สาธุเด้อ
เพิ่นมักเสียงดนตรีเด้พี่น้อง เพิ่นบ่นอนเลยเด้ เพิ่นบ่ได้ยินเสียงเคียง บ่ได้เปิดโทรศัพท์ให้เพิ่นดอก เพิ่นชินแล้ว เพิ่นได้ยินเสียงตึ้มตึ้ม
มื้อเช้าเปิดเป็ดให้น้องเบิ่ง มื้อเช้าก็เปิดเป็ดให้น้องเบิ่ง
เปิดหยังก็
เปิดเป็ด
เปิดเป็ดจังได๋ กาบกาบกาบบ่
เป็ด
เป็ดของเล่นน้องหั่นจ้ะ
ของเล่น เปิดให้น้อง น้องเบิ่งไฟ แล้วน้องก็เฮ็ดตาม ก็มีเย็นดี
ดีมาก เดี๋ยวอีนี่สิ พามินหน่อยไหว้ปู่ก็เด้อบัดนี้เด้อ อ่ะ บ๊ายบายพี่น้องก็เยอะ บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องก่อน มื้อนี้อยู่วัดสามหมอเด้อครับ อุดรธานี อีหล่าไปบ่ ไปบ่มื้อ
สามหมอ
สามหมอ ไปบ่ลูก
ไปไหม ไปค่ะ
ไปไหม
ซามิน
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พาอีหล่าไปไหว้ปู่ก่อน ก่อนสิออกไปงาน ไปไหว้ปู่กันนะ ป๊าด พี่น้อง ดอกไม้บานงามครับ มิลินไปเก็บขยะได้เด้อลูกนะ บ่คู่ขยะ ป๊าด ดอกไม้บานงามครับพี่น้อง
รถตัดไฟ ที่สี
เออ ดอกกระดาษ สวยปะลูก สวยไหม
เห็ดนาบู
อ่ะ มิลินเปิด
เปิดประตู
มาเปิดน้ำใส่ตู้ยาได้ไหม ทีนี้ไปเอาบันไดขึ้นบันได คนมาอยู่แล้ว
เมื่อนั้นพ่ออ้วนต้องมาเปิดไฟ
อ้าว ไปตุ่มให้เย็นกว่า มาหมดคนดูๆ ให้มัน
ว่ากินข้าววิกบ่
ฮะ ตอนมันต้องเปิดน้ำ